หนูไม่อยากกลับ หนูอยากอยู่เกาะล้าน เกาะปราสาททรายหมึกกรุบที่เกาะล้านกันค่ะทุกคน ปราสาททรายของนกยูงมีหมึกกรุบสีส้มหมึกกรุบสีแดง แล้วก็มีของเล่นตักได้ด้วย นกยูงจะนอนเฝ้าปราสาทตรงนี้นะ ช่วยจับตาดูกันด้วยนะทุกคน ถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบคอมเมนต์บอกเลยนะ นี่มันปราสาทปีโป้ ปีโป้เยอะเลย ไหนลองชิมหน่อยนะ ปราสาทปีโป้เนี่ย อร่อยจริง ๆ เลยนะทุกคน อร่อยจน ปูยักษ์ทะเลมาแย่งกินเธอไม่ ช่วยนกยูงด้วย เล่นชิงช้าดีกว่าไม่มีคน <laughs> ฮ่าวู้ฮะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างหลัง ใครมาผลักชิงช้าฉันเนี่ย ช่วยด้วย
วันนี้ฉันจะพามาขี่ม้าครั้งแรก ใครเคยขี่ม้า หรือยังไม่เคย เม้นมาบอกหน่อย วันนี้แชมป์พามาขี่ม้าที่เขาใหญ่นะครับ ม้าตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ วิธีขี่ก็ขี่ง่ายมากเลยนะครับทุกคน ที่นี่เขาจะให้ม้าเดินนะครับ ถ้าม้าวิ่ง แปลว่า สวยครับ ช่วยด้วย
เพื่อนๆคิดว่านกยูงจะยกน้ำหนักแข่งกับพี่คนนี้ได้ไหม นกยูงทำได้ทุกคน